ที่ท่านเห็นปัจจุบันนี้นะครับคือ หัวเสาอโศกนะครับ ผมนะครับได้แรงบันดาลใจจาก อาจารย์สมหมายนะครับ หรือว่าบริรักษ์วรดิต ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เคารพนับถือของตำบลหาดงิ้ว นะครับแล้วก็คุยกันสนทนากัน สนทนาทางธรรมกับท่าน ท่านก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงกันอะไรต่างๆ ก็เลยปรึกษาอาจารย์ว่าเราจะทำ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ประกาศศาสนาพุทธ นะครับ เป็นศาสนาประจำตำบลหาดงิ้วก่อน ถ้าเกิดท่านพ่อแม่พี่น้อง ท่านใด ที่มีความประสงค์ที่จะร่วมกัน นะครับสร้างเสาอโศกนะเราก็จะ บอกบุญไปยังพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่สนใจในการที่จะสร้างเสาอโศกเป็น เขาเรียกว่าเป็นปูชนียสถานฝากไว้กับพุทธศาสนา ผมยินดีที่เป็นที่ปรึกษามาครับมาถามผู้ที่ปรึกษาผม หรือพระอาจารย์สมหมาย นะท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ เบอร์ผมก็คือ 081 นะครับ 953 9426 ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ เอาอย่างนี้นะนี่จะเป็นศัพท์ในตำนาน นะครับ นี่เป็นธรรมจักรข้างล่างนี่เป็นรูปบัวกว้าง แต่วันนั้นถ้าเกิด